สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Science Trick ค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงไนโตรเจนเหลวกันค่ะ แต่จะเป็นอย่างไรนั้นต้องไปติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Science Trick นะครับ รายการที่จะนำทริคมาคลิกกับเรื่องราวในชีวิตประจำวันของคุณนะครับ คุณผู้ชมครับ ทุกวันนี้เนี่ยอากาศบ้านเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแปรปรวนมากเลยนะครับ บางวันเนี่ยก็ร้อนร้อนเลยนะครับ แต่บางวันเนี่ยอากาศก็จะเย็นเย็นสบายๆนะครับ และแน่นอนว่าทุกๆคนเนี่ยนะครับก็คงที่จะชอบอากาศเย็นๆมากกว่า วันนี้ผมก็เลยจะมีเรื่องราวครับที่เกี่ยวข้องกับความเย็นแล้วก็เย็นแบบสุดขั้วกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะมีทริคอะไรที่จะมาคลิกกับเรื่องราวในชีวิตประจำวันของเราได้บ้างนะครับ ผมก็มี นี่เลยแถมไนโตรเจนเหลวครับ ไนโตรเจนเหลวเนี่ยนะครับก็เป็นของเหลวที่มีคุณสมบัติที่เย็นมากๆ ก็คือติดลบถึง 196 องศาเซลเซียสนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้วยความเย็นขนาดนี้เนี่ยจะส่งผลอะไรต่อสิ่งมีชีวิตกันบ้างนะครับเดี๋ยวเปิดฝาก่อนเลย ก็เอามือจุ่มลงไปเลยแฮ่นะครับก็ยังไม่ได้นะครับผมอาจจะเกิดอันตรายต่อมือของเราได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายก่อนนะครับแว่นตา แล้วก็จุ่มลงไปเลยแฮ่นะครับผมก็ยังไม่ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราเอามือจุ่มลงไปเนี่ยนะครับความเย็นของไนโตรเจนเหลวถูกมือเราเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายอย่างที่บอกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะลองใช้ ตัวแทนอวัยวะในร่างกายของเราดีกว่าครับวันนี้ผมก็ได้เตรียมมา 2 อย่างนะครับ ก็คืออันนี้คือดอกไม้นะครับผมแล้วก็กล้วย สาเหตุที่เอาพืชผักผลไม้นะครับมาใช้แทนเป็นอวัยวะในร่างกายของเราเนี่ยก็เป็นเพราะว่าในเซลล์ของพืชผักผลไม้เนี่ยก็มีน้ำเป็นองค์ประกอบอยู่ในเซลล์คล้ายๆกับเซลล์ในร่างกายของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแทนกล้วยอันนี้นะครับ เป็นแขนของเราแล้วกันแช่ลงไปเลย แต่สังเกตก่อนดีกว่า กล้วยนิ่มนะ แช่ลงไปเลย โอ้โหนะครับ มีไอน้ำออกมาเยอะเลยใช่ไหมครับ เราลองดูนี่บ้างครับ ดอกไม้ครับ แทนดอกไม้นี้เป็นมือนะครับ ถ้าหากเราเอามือจุ่มลงไปในไนโตรเจนเหลวนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ว้าว น้ำในเซลล์นะครับก็จะกลั่นตัวออกมาเป็นไอนะครับรอบๆกระติกแบบนี้นะครับ เอาละครับแช่ลงไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราลองมือของเราขึ้นมานะครับดูซิว่าจะเป็นยังไง มาแล้วครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่ เอาละทีนี้เดี๋ยวขอสัมผัสมือหน่อยดีกว่าเห็นมือสวยงามแบบนี้อยากจะลองสัมผัสมือของเรานะครับลองดูครับ แตกละเอียดหมดเลยนะครับผม มือของเราเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูแขนบ้างดีกว่านะครับที่อยู่ในกระติก มาแล้ว แขนอยู่ไหนจ๊ะ ฮึบเจอแล้วครับ นี่เลย ดูจากรูปร่างภายนอกเนี่ยนะครับดูจากรูปร่างภายนอกเนี่ยเราก็แทบจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเนาะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ลองเคาะแขนของเราไปที่โต๊ะแล้วกัน โอ้โห โอ้โหแข็งมาก โอ้โห มีใครสนใจจะลองกินกล้วยแข็งๆนี้ไหมครับเดี๋ยวขอเคาะอีกสักครั้งนะครับ อ๋อ นี่ครับกล้วยนะครับแตกออกมาเป็นชิ้นๆเลยนะครับเพราะว่าเจอกับความเย็นของไนโตรเจนเหลวนั่นเองนะครับ เอาละครับและเมื่อแตกละเอียดแบบนี้แล้วนะครับทั้งกล้วยแล้วก็ดอกไม้เนี่ยจะไม่สามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้นะครับเพราะว่าเมื่อน้ำในเซลล์เจอกับความเย็นนะครับก็จะทำการขยายตัวน้ำในเซลล์จะขยายตัวนะครับไปดันให้ผนังเซลล์ฉีกขาดนะครับก็จะไม่สามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้เดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งพอความเย็นของไนโตรเจนเหลวหมดไปนะครับกล้วยแล้วก็ดอกไม้เนี่ยจะช้ำครับเดี๋ยวเราลองดูกันได้เลยนะครับเอาละครับ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับเราก็อาจจะเคยนำผักผลไม้แช่ตู้เย็นใช่ไหมครับแต่แช่ไว้สักพักนึงเนี่ยเราจะเห็นว่าผักผลไม้เหล่านั้นเนี่ยจะช้ำเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะนำผักผลไม้ไปแช่ตู้เย็นเราก็ควรที่จะมีกระดาษนะครับมาห่อเอาไว้หรือว่ามีบรรจุภัณฑ์ที่ปิดมิดชิดนะครับเพื่อให้ผักผลไม้ของเราเนี่ยสดใหม่ได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับและถ้าหากใครลองนำไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วนะครับหรือว่ามีเทคนิค ดีๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและนี่คือสาระดีๆจาก Science Trick นะครับที่จะช่วยให้คุณคลิกกับเรื่องราวในชีวิตประจำวันเรื่องราวรอบๆตัวได้มากขึ้นนะครับแล้วพบกับทริคทางวิทยาศาสตร์ที่ชวนว้าวกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ค่ะ และนี่ก็เป็นสาระดีๆจาก Science Trick ค่ะ ครั้งหน้านะจะมีอะไรดีๆมานำเสนออีกห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ